สวัสดีครับผม Arun เขมรบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการขัดสแตนเลส เป็นท่อสแตนเลสแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้เน้นอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเงาๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆก็ ไม่ได้เนียนกริบนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้เน้นมากนะครับ สำหรับใครที่ขัดงานได้เนียนกว่าก็ต้องขออภัยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมใช้ขันขัดแค่สองขั้นตอนนะครับ มาดูตัวที่ใช้ขัดแล้วกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ ผมจะขัดด้วย ไอ้เป็นเขาเรียกว่า ใบขัดทรายนะครับ ใบขัดกระดาษทรายนะครับ เป็นเบอร์ร้อยยี่สิบนะครับ เป็นหลังอ่อนนี่ครับหาซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ ใบสามสิบกว่าบาท พอเราขัดเก็บรอยเชื่อมเฉยๆนะครับ ตรงนี้ พอเราพอขัดขัดตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็มาขัดด้วยใบขัดผ้านะครับ ใบประมาณสี่สิบห้าบาท แล้วก็ใช้ไข่ปลาวาฬแบบนี้นะครับ ขัดนะครับ ครับ ก็จะมีภาพให้ดูเล็กน้อยนะครับ เป็นรอยเชื่อมนะ